คืนนี้ดาร์บี้สุดเดือดข้ามประเทศ อาร์เซน่อลปะทะสเปอร์กลางกรุงฮ่องกง อุ่นเครื่องหรอ ชื่อว่า NorthLondonDerby ต่อให้ไม่มีแต้มแต่ศักดิ์ศรีมีเต็มร้อยค่ะก่อนอื่นคู่นี้เปิดให้ใส่เดียวใส่สเต็ปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนต้องการความมั่นคงหน้าโปรไฟล์ได้เลย ทางฝั่งอาร์เซน่อลนะคะบอกเลยนะคะว่าฟอร์มพรีซีซั่นน่าจับตามาก แดนกลางนะคะได้ไรนะคะกับซูบิเมนดี้นะคะ ปิดเกมแน่นเป็นปูนซีเมนต์แนวรุกนะคะ มีซากาที่สปีดเร็วเหมือนตีเทอร์โบ ฮาแวร์ตซ์นะคะ คมกว่าที่หลายคนคิด มาติเนลลี่นะคะ ลากบอลฉีกแนวรับได้ทุกช็อต คืนนี้นะคะ ถ้าวิกตอร์โยเคเรสได้ลงประเดิมนะคะ บอกเลยสเปอร์มีแล้ว ฝั่งของสเปอร์นะคะขาดตัวหลักหลายคนเลยค่ะ ทั้งคูรูเซฟสกี้นะคะ โซโลมอน อูโดกี้นะคะ ไม่ได้บินมาฮ่องกงด้วย แต่ยังมีแมดิสันนะคะ กับคูดุสนะที่พร้อมลุย และซนฮึงมินนะคะ กัปตันใจสู้ที่ยังอยู่กับทีมแม้กำลังเจรจาย้าย แต่ถ้าถามว่าใครดูดีกว่าในภาพรวมนะคะ แพรขวัญต้องตอบตรงๆเลยว่าอาร์เซน่อลดูครบเครื่องกว่านะคะ ทั้งสปีดบอลเกมรับและความนิ่งในแดนกลางนะคะ คืนนี้นะอาร์เซน่อลมีลุ้นชนะ 2-0 หรือ 3-1 เลยค่ะ พี่ๆที่อยากลุ้นคู่อื่นนะคะ มาเข้ากลุ่มกับน้องหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ